เออรายชื่อผ้าไตรผ้าไตร เออจะอุ้มไปแห่ ผู้ใดที่จองไว้แล้วมาเบิ่งเด้อ อ่ามาเบิ่ง หรือใครที่ยัง ยัง ไม่มี รายชื่อ ก็สามารถที่จะ ผ้าไตร ที่จริงผ้าไตรห้องหลายอยู่แต่ว่าเอามาเท่าที่มีเท่าที่รายชื่อมี คุณคุณแม่ชีมาเลยนั่งนั่งเลย นั่งเลยเนาะ
อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ เณรเขาไม่ทำแบบนี้เณรเขาไม่ทำแบบนี้
ถวายความสะดวกเนาะ โอ้ข้าวต้มไปเย็นก่อนผมเวลาท่านถวาย อะไรให้สั่งเนาะ ตามนโยบายเนาะ สองร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศที่ ศาลาการประเรียนนะครับวัดศรีสงครามพันธบอนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับเป็นบุญกฐินสามัคคีนะครับ เด้อ ก่อนที่จะฉันภัตตาหารเช้านะครับเนี่ย หลังจากบิณฑบาตเสร็จนะครับ
เอาแบบนี้เนาะทำพิธีหาเนาะ ครูบาอาจารย์ทางทางแม่ครัวเพิ่งจะ จัดเตรียมไปเรื่อยๆ เอาอาจารย์พิทยา นำพาไหว้พระสมาทานศีลเราเองเลยเนาะแล้วก็ถวายสังฆทานย่อๆ สั้นๆกระชับ ได้เวลา เพื่อเพื่อให้มีเวลาแห่นะ
ยับขึ้นมาโหลดเด้อยับขึ้นมาโหลดเด้อ
เขาต้มมาเลยนะ ไปนั่งไกลแล้วนะ นั่งมานั่งกิน
โยมมาใส่บาตรสามเณรน้อยนะครับเนี่ย เป็นนางล่ำอยู่บ่เนี่ย
บ่เจ้าค่ะ
บ่แม่นเนาะคันนางล่ำสีหนึ่งอีกเนาะ
ค่ะ เตรียมไหว้พระรับศีลกราบ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักข ทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัช ปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เตรียมถวายสังฆทาน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเจมะ อิมานิ มยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆ รตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงได้โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และประโยชน์อย่างยิ่ง คือมรรคผล และพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย บิดามารดาเป็นต้นด้วย ญาติพี่น้องทุกคนด้วย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอาอาร์ตข้าวต้มของคุณแม่ชี ยังยังไม่มีเลย อ่าตักมาเด้อ เอาปิ่นโต ที่จะถวายก็ นำมาเด้อ คุณพ่อผู้ใหญ่ท่านว่า ปิ่นโตพูดละเขาหม้อ เอา มาเทเลย หน้าโต๊ะก็มีข้าวอยู่ว่า บอกเออฉันในข้าวต้ม เทได้ทั้งสองฝั่งเลย เทได้ทั้งสองฝั่ง เอาซอยกันเลยญาติโยมอุบาสิกาผู้แข็งแรงก็ยกมาได้ เออเพื่อมีภาระบุญ เอาอีกคุณแม่ชีอีกครั้งหนึ่ง อันนั้นทานขนมเนี่ย ว่าหวานขึ้นเนี่ย แต่แต่แม่ชีสั่งขนมก็ไม่ได้เนาะ เอาเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้อย่าดื้อวันนี้ญาติโยม อะไรที่จะเพิ่มเติมก็ ยกมาได้ ตลอดเด้อ ยกมาได้ เอาอย่าน้ำเลย เตรียมตัวเตรียมตัวกรวดน้ำ จะได้อย่าน้ำสองเทื่อสามเทื่อแบบนี้ เอาละพรเด้อ เอวังโหตุเอวังโหตุขอความปรารถนาที่ทุกท่านได้ตั้งใจ ได้ปรารถนาไว้ดีแล้วจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการทุกท่านเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา อายุวันโน สุขัง ปา ลังเต อัตถลาธา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโห ทัสสะหัสสะเป หิยา ติภิ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายา ตราอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามมังสุริโย มาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจตุโลกปาลา มิตามนุสาจมาชตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโห ตุปุญญานิปกตานิเม ติวิทังเทนตุกิปังปะเปหะโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปัง เทวตันหุปาทานาเชตานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมัง สัพพทาเยวายตาชาตุภเวภเวอุจุติตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินามารา ตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาลิปวารโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโม จะสังโฆนาโถตาโรมามังเตโสสัมมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเน วะตวายนามัทายนามันตนายนาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสะทิติยายาปนายา วิหิงสุปารติยาพรหมจาริยานุปหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ จะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจา ติ